ค่าของคนมิได้นับที่ทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานการกระทำ คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 5 ลักษณะของผู้หญิงที่เป็นผู้นำที่ดีมีแต่คนรัก ท่านผู้ฟังครับ นิยามของคำว่าผู้นำโดยมากนั้น เราก็มักจะเจอแต่การให้ผู้ชายเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานครอบครัวก็มักที่จะยกให้ผู้ชายเป็นผู้นำ แต่ทว่าด้วยยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ทำให้สิทธิความเท่าเทียมกันระหว่างหญิงและชายนั้น ก็ได้เปิดโอกาสให้ท่านสุภาพสตรีก็สามารถที่จะเป็นผู้นำได้เช่นกัน และก็อาจจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าผู้ชายด้วยซ้ำครับ และหากว่าท่านสุภาพสตรีหลายๆท่านก็อยากที่จะเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้นำที่ดี ก็ทำได้ไม่ยากเลยครับ ก็เพราะว่าเราได้รวบรวมคำตอบของการเป็นผู้นำที่ดี มาให้ได้ลองไปปรับใช้กันดู แล้วในวันหนึ่งนั้น ท่านก็อาจจะเป็นผู้นำที่ดี ไม่ว่าจะในครอบครัวหรือที่ทำงานได้เป็นอย่างดีครับ ก็ลองมาพิจารณาไปพร้อมกันเลยครับ ว่า5ลักษณะที่ว่านี้มีอะไรกันบ้าง ในข้อที่1ก็คือความเมตตา ข้อนี้ก็ไม่ได้แสดงถึงความอ่อนแอแต่อย่างใดครับ ในบางครั้งนั้นมันก็มีความสับสนถึงการเป็นผู้นำที่ดี ที่ควรจะเป็นลักษณะเช่นไร ต้องแข็งกร้าวหรืออ่อนโยน ซึ่งก็มักจะมีการตั้งคำถามในลักษณะแบบนี้ว่าแบบไหนดีกว่ากัน ซึ่งคำตอบนั้นก็คือผู้นำที่ดีก็ควรที่จะมีทั้งสองลักษณะนี้อยู่ด้วยกันครับ บางทีนั้นความเมตตามันก็อาจจะหมายถึงความแข็งแกร่ง เข้มแข็ง และมันก็จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ที่ลำบากยิ่งขึ้น และยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยแล้ว การแสดงออกถึงความเมตตา โอบอ้อมอารี มันก็ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญครับ ที่ทำให้ใครต่อใคร เขาก็อยากที่จะร่วมงานกับคุณ ข้อที่2รู้จักกาลเทศะ และไม่ว่าสไตล์หรือบุคลิกของเรามันจะเป็นอย่างไร ถ้าว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้ ก็คือจะต้องรู้ว่าในแต่ละช่วงเวลาเราควรจะแสดงออกไปแบบไหนครับ ซึ่งมันก็จะมีส่วนช่วยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นสำหรับในที่ที่เราอยู่ครับ ข้อที่3ความโกรธไม่ได้ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ก็ถึงแม้ว่าในบางครั้งนั้น เราก็อาจจะถูกเกลียดชังไม่เป็นที่เคารพ ไม่มีใครเชื่อฟังจากเพื่อนร่วมงาน ก็หากว่าเราได้ปล่อยให้ความโกรธมาเป็นเชื้อเพลิงจุดชนวน มันก็อาจจะยิ่งทำให้สถานการณ์ไปกันใหญ่ครับ ความอาฆาตแค้นไร้ปราณี ก็จะเข้าไปอยู่ในจิตใจของเรา ซึ่งความโกรธมันก็ไม่สามารถจะช่วยผลักดันปัญหาเหล่านั้นให้ออกไปได้ครับ ข้อที่4อย่านินทา และไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันก็เป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่มันจะปราศจากการนินทาลับหลัง มันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่งครับ และก็คงจะไม่มีใครที่เขาจะยินดีแน่ครับ หากว่าเราได้นำเรื่องราวภายในทีมไปบอกกล่าวกับคนอื่นให้เขาได้รับรู้ ซึ่งผลลัพธ์ที่มันจะตามมานั้น ก็คือจะไม่มีใครที่เขาจะไว้เนื้อเชื่อใจเราได้อีกต่อไปครับ และในข้อสุดท้าย ข้อที่5ก็คือความซื่อสัตย์ และนี่ก็คือสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จครับ ความซื่อสัตย์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้นำควรจะมีติดตัวอย่างยิ่งครับ ก็เพราะถ้าหากว่าเราปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสสุจริต มันก็ย่อมจะนำมาซึ่งการเป็นที่เชิดชูยอมรับจากบุคคลอื่น ซึ่งมันก็จะทำให้เรากลายเป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบได้ในที่สุดครับ และสิ่งเหล่านี้ก็คือวิธีการง่ายๆที่สามารถจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ และมันก็จะทำให้ท่านกลายเป็นผู้นำหญิงที่ดีที่สุดไปโดยปริยายครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่องของนิทานคติสอนใจ ในเรื่องฤาษีลวงตะกวด ท่านผู้ฟังครับ ก็ต้องขอย้อนกลับไปในกาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ก็มีฤาษีผู้มีตบะกล้าตนหนึ่ง ซึ่งฤาษีตนนี้ก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมาก ชาวบ้านก็จึงได้พากันสร้างบรรณศาลาไว้ให้ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง และที่บริเวณนั้นก็มีตะกรวดตัวหนึ่งได้อาศัยอยู่ที่จอมปลวกใหญ่ ใกล้กับที่อยู่ของฤาษีนั้น ตะกรวดตัวนั้นก็มักจะไปหาฤาษีเป็นประจำทุกวัน ก็เพื่อที่จะไปทานอาหารที่ฤาษีได้แบ่งไว้ให้เป็นประจำ เมื่อตะกรวดได้ทานเสร็จแล้ว ก็จึงได้กลับไปอยู่ที่อยู่ของตน และต่อมาอีกไม่นาน ท่านฤาษีผู้ใจดีก็ได้อำลาชาวบ้านไปอยู่ที่อื่น และในเวลาต่อมานั้น ก็มีฤาษีเจ้าเล่ห์ตนหนึ่ง ก็ได้เข้ามาอาศัยอยู่แทน ตะกรวดก็คิดไปว่า แม้ท่านผู้นี้ก็คงจะเป็นผู้ทรงศีลเหมือนกัน จึงไปหาฤาษีนั้นเช่นเดิม และอยู่มาในวันหนึ่ง ชาวบ้านแถวนั้นก็ได้นำอาหารมาถวายฤาษี พอท่านได้ทานอาหาร ซึ่งก็มีเนื้อปรุงรส แล้วก็เกิดติดใจในรสนั้น และก็เกิดอยากที่จะทานอีก ก็จึงได้แกล้งถามชาวบ้านไปว่า นี่เนื้ออะไรหรือ ชาวบ้านก็ได้ตอบไปว่า เนื้อตะกรวดขอรับ เมื่อฤาษีทราบว่าเป็นเนื้อของตะกรวด ก็จึงคิดในใจว่า มีตะกรวดใหญ่ตัวหนึ่งมาหาเราเป็นประจำ ดีละ เราจะฆ่ามันเพื่อกินเนื้อซะ ลาภปากอุตส่าห์มาหาถึงที่ เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้วฤาษีก็จึงให้ชาวบ้านเอาเครื่องปรุงมาเตรียมไว้ ส่วนตัวฤาษีเองก็นั่งถือไม้ขนาดพอเหมาะซ่อนเอาไว้ข้างหลัง และในเย็นวันนั้น เจ้าตะกรวดใหญ่ก็ได้ไปหาฤาษีตามปกติ แต่เมื่อได้เห็นท่านั่งที่แปลกๆของท่านฤาษีก็จึงคิดในใจว่า วันนี้ฤาษีท่านนั่งหลับๆลืมๆชอบกลอยู่ นั่งท่าไม่เหมือนกับวันก่อน ทั้งยังชำเลืองเราเป็นประจำ เจ้าตะกรวดก็จึงได้คลานไปอยู่ใต้ทิศทางลม และก็ได้กินเนื้อตะกรวด มันก็จึงทราบในทันทีว่าดาบสเจ้าเล่ห์นี้ก็คงจะกินเนื้อตะกรวดแล้วเกิดความติดใจ ในคราวนี้ก็คงหวังที่จะตีเราเอาเนื้อไปทำเป็นอาหารแน่ๆ เมื่อคิดได้เช่นนั้น มันก็จึงไม่ยอมเข้าไปใกล้ ถอยกลับแล้วก็วิ่งหนีไป ฝ่ายฤาษีเจ้าเล่ห์ก็ทราบในทันทีว่าเจ้าตะกรวดมันก็คงจะรู้ตัวแล้ว มันก็จึงไม่ยอมมาเข้าใกล้ ด้วยความโมโหก็จึงได้ลุกขึ้นขว้างท่อนไม้ตามหลังไป ทว่าท่อนไม้ก็ถูกแต่เพียงส่วนหางของตะกรวดเท่านั้น ตะกรวดตกใจรีบหลบเข้าไปในจอมปลวกอย่างรวดเร็ว และโผล่เพียงศีรษะออกมาเท่านั้น และก็ได้กล่าวติเตือนฤาษีไปว่า นี่เจ้าฤาษีผู้ไร้ยางอาย จะมีประโยชน์อะไรแก่เจ้า ด้วยการแต่งตัวเป็นผู้ทรงศีล แต่จิตใจกลับชั่วร้ายหลอกลวงไม่มีความเมตตา ดีแต่ข้างนอก แต่ข้างในกลวง หลอกลวงได้แต่เฉพาะพวกรู้ไม่ทันเท่านั้น ว่าแล้วตะกรวดก็มุดลงรู และก็ไม่เคยมาหาฤาษีอีกเลยนับตั้งแต่นั้น ท่านผู้ฟังครับ หากว่าเราได้พิจารณาถึงข้อคิดในนิทานเรื่องนี้ให้ดีก็จะทำให้เราได้รู้ว่า นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เราได้รู้ถึงอำนาจของความอยากที่มันทำให้คนหลงลืมตัวและก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ที่เรากำลังรู้สึกเหนื่อยกับชีวิตมันอาจจะเป็นเพราะ5สาเหตุนี้ สาเหตุที่1ก็คือเราก็อาจจะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองให้ไปเป็นคนอื่นที่ก็คิดว่าดีกว่าตัวของเรา ก็ถ้าแล้วอย่างนั้นโลกก็จะสร้างมนุษย์ให้เกิดมาแตกต่างกันมากกว่า 6,000 ล้านคนทำไมล่ะครับ ในแง่หนึ่งนั้นมันก็แปลว่าความแตกต่างนี้มันก็อาจจะมีเหตุผลอยู่ครับ และมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำรงอยู่ ในส่วนของความไม่พอใจที่เรามีอยู่นั้นก็ขอให้เราได้เลือกพัฒนาตัวเองให้เป็นไปในแบบที่ดีกว่าเดิมในแบบฉบับที่ดีกว่าและก็เป็นเราเองครับ เป็นตัวเราเองในแบบที่เก่งกว่าเพียบพร้อมกว่าไม่ใช่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพยายามที่จะไปเลียนแบบคนอื่น ในบางครั้งการที่เราได้ทำแบบนั้นมันก็อาจจะกำลังทำให้โลกเสียสมดุลก็ได้ครับ สาเหตุที่สอง เรารู้สึกว่าความเป็นไปได้ในชีวิตมันน้อยลงเรื่อยๆ มันก็มีอยู่ด้วยกันสองเหตุผลครับ หนึ่งก็คือเราก็อาจจะวางเป้าหมายใหญ่เอาไว้แต่ก็ไม่เคยกำหนดเป้าหมายเล็กระหว่างทางเลยหรือก็อาจจะไม่เคยกำหนดเป้าหมายให้กับตนเองเลยครับ สอง เราก็ยังไม่มีความจริงจังที่มากพอยังไม่มุ่งมั่นและก็ยังไม่อดทนมากพอครับ ก็ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าชีวิตมันยากโอกาสมันน้อย ก็ให้เราได้ลองพิจารณาสองข้อนี้ซ้ำๆครับ ก็อยากที่จะขอให้ได้ใช้เวลากับตัวเองในเรื่องของความต้องการของชีวิตให้มากๆครับ พอตัดสินใจได้ก็ให้รีบทำมันในทันที ก็เพราะในบางเรื่องนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาของชีวิตด้วยครับ เราก็อาจจะมีโอกาสได้ลงมือทำในสิ่งนั้นๆก็แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวในชีวิตเลยก็เป็นได้ครับ สาเหตุที่3มีความสุขแบบเฟกๆหรือก็คือมีความสุขแบบปลอมๆครับ ในบางครั้งนั้น แทนที่เรื่องของความสุขมันจะเป็นเรื่องง่าย แต่มันก็กลับกลายเป็นเรื่องยากสำหรับเราครับ ในบางครั้งมันก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เราจำเป็นจะต้องลงทุนลงแรง พยายามที่จะทำหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความสุข ซึ่งก็ต้องขอเรียนว่าอันนี้มันก็เป็นสัญญาณชัดเจนที่บ่งบอกว่าชีวิตของเรา ก็มีความไม่สมดุลอย่างใดอย่างหนึ่ง จนสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจน และก็ไม่ควรที่จะปล่อยผ่านไปนะครับ สาเหตุที่ 4 ก็คือการที่เรามีความรู้สึกเบื่อหรือเหนื่อยล้ากับทุกๆวัน ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มาจากเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือเป็นเรื่องส่วนตัว ความเหนื่อยล้าที่มันมากจนเกินเหตุ โดยเฉพาะหากว่ามันได้เกิดขึ้นในทุกๆวัน หากว่าเป็นเช่นนี้ มันก็ถือว่าไม่ปกติอยู่แล้วครับ เราไม่อาจที่จะมองข้ามมันไปได้หรอกนะครับ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้นั้น มันก็สามารถจะส่งผลต่อสุขภาพ และความเป็นไปในชีวิตของเราได้มากกว่า 5 ปีเลยทีเดียวครับ หากว่าท่านใดที่มีอาการเช่นนี้ ก็อยากที่จะให้เราได้ตั้งสติ แล้วก็จับสังเกตใหม่ในทุกๆวัน ว่าอะไรกันแน่คือต้นเหตุของความเหนื่อยล้า หลังจากนั้นก็จึงค่อยหาวิธีตัด หรือลองปรับเปลี่ยนเพื่อหลีกเลี่ยงมันออกไปครับ และสาเหตุสุดท้ายในข้อที่ 5 ก็คือเราก็อาจจะพยายามที่จะทำในสิ่งเดิมๆ วิธีการเดิมๆ กับเรื่องที่มันเคยแย่ไปแล้ว ให้มันกลับมาดีขึ้น ก็หากว่าเป็นเช่นนั้น ก็อยากที่จะให้เราได้หยุดทำตัวเหมือนคนไม่มีทางเลือกครับ ชีวิตของเรามันก็ไม่ได้จบอยู่แค่นี้ หรือจบอยู่แค่ตรงนี้หรอกครับ ก็เพราะหากว่าเรามัวแต่พยายามที่จะทำแต่สิ่งเดิมๆ วิธีการเดิมๆ ในบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เราดูเหมือนกับเป็นคนที่ไร้ทางเลือก ไม่รู้ตัวว่าควรจะทำอะไร ก็เพราะได้คิดไปว่าสิ่งนี้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ชีวิตสามารถจะหาได้แล้ว ก็อยากที่จะให้เราได้ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูครับว่า มันใช่อย่างนั้นจริงๆหรือ คุณค่าทั้งหมดของชีวิตเรา มันก็มีเพียงเท่านั้นหรือไม่ มันก็คงจะไม่หรอกครับ หากว่าเลิกทำได้ ก็อยากจะให้เลิกทำซะ แล้วก็ได้บอกกับตัวเองว่าเราต้องได้ดีกว่านี้ ออกไปเปลี่ยนแปลงรูปแบบมันสักครั้ง และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ